ฮ้อนฮ้อน สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อจ้า มาจิบกาแฟยามบ่าย มาเล่าเรื่องผัว เรื่องผัวก็คือเรื่องคุณสาเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย หน้าขาวคอดำหรือเปล่า เออ เล่าเรื่องคุณสาจั่งซี้นะจ้ะ มาเล่าเรื่องฝรั่ง เวลาฝรั่ง คนจะได้รู้จักเบิดนะจ๊ะนะ พูดภาษาภาคกลางดีกว่า เวลาฝรั่งเขากลับเมืองไทย เขาจะเป็นยังไง เขาจะไปทำอะไรมั่ง แม่นบ่ แต่ว่าในกรณีของแม่เอมม่ากับเพื่อนนี่ก็เคยได้ยินเพื่อน เพื่อนหรือว่าเพื่อนของเพื่อนเนาะจ้ะ เออ ก็คือพูดกันไป แต่ว่าในกรณีของแม่เอมม่า แม่เอมม่าจะพูดเรื่องของตัวเองว่าเป็นยังไง ก็คือจะมาเล่าเรื่องที่ว่าเวลาคุณสาไปเที่ยวเมืองไทย แม่เอมม่าจะให้ไปไหม โอ๊ย ไปนี่ก็คือไปกับตัวเองนี่ แม่เอมม่าให้ไปอยู่แล้ว เพราะเราไปด้วยกันก็คือเรามีความสุขไปเที่ยวไปฮอลิเดย์ไปพักร้อนอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าคุณสาไปคนเดียว ไม่มีลูกไม่มีเมียไป แม่เอมม่าจะให้ไปไหม คันเป็นพวกเจ้า พวกเจ้าสิให้ไปบ่ เออ อยู่ต่างประเทศ แต่ว่ามีหลายกรณี คุณสาขอไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน ไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน แล้วเขาไปนี่เขาไปเพราะอะไร เขาจะไปเที่ยวแบบชิลๆแบบเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ปาจิ้งจกก็ว่าไปแม่นบ่ แต่แม่เอมม่าถึงไปกับเพื่อนก็ไม่ให้ไปเลยจ้ะ ไปคนเดียวก็ไม่ให้ไป แต่ถามว่า เอ้า แล้วเวลาตัวเองไปคนเดียว ทำไมผัวยังให้ไป เอาก็ให้ไป อันนั้นเป็นเมืองไทยใช่ไหม เออ เป็นเมืองไทยบ้านเรา แล้วก็ ถ้าถามมันก็แล้วแต่คนนะ เพราะว่าแต่ละคนความคิดไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนของเพื่อนแม่เอมม่า หรือว่าเพื่อนของแม่เอมม่า แต่คือเขาเคยปล่อยคุณสาไปเมืองไทยคนเดียว แต่แม่เอมม่าก็เคยอ่านในเว็บในกลุ่มเนาะว่าปล่อยไปคนเดียวแล้วกลับมาก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังรักลูกรักเมียเหมือนเดิม แต่จากนั้นก็เปลี่ยนไป บางคนก็ไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนไปเที่ยวเมืองไทย ก็จะกลับมาก็จะเหมือนเดิมตลอดไป ก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็มีนะจ๊ะ แต่ว่าในกรณีแม่เอมม่าถามว่า ถ้าให้ไปไม่ให้ไปจ้ะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ว่าดูถูกหญิงไทยด้วยกัน เพราะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ละประเทศก็จะมีดีมีเสียมีอะไรปะปนกันไปนะ จะมีคนดีคนไม่ดีอะไรก็ว่าไปทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ แต่คุณสาแม่เอมม่าถามว่าทำไมไม่ให้เขาไปคนเดียว ก็พูดตรงๆนะจ๊ะ ก็กลัวเขาไปเจอผู้หญิงคนอื่น เออ ผู้หญิงคนอื่นมันก็ เดี๋ยวเขาไปเจอแบบหนุ่มๆ เต่งตึงอะไรกว่าเราอย่างนี้เนาะ เรามันหย่อนยานแล้วกลับมาอาจจะดีกับเราแค่ไม่ถึงปี จากนั้นก็เปลี่ยนไป แม่นบ่ล่ะ แม่เอมม่าก็เลยว่า เออ ไม่ให้เขาไปเที่ยวคนเดียว ถ้าเขาไปเที่ยวคนเดียวก็แปลว่า เขาไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว ในเมื่อตัวเองมีครอบครัวแล้วจะมาอยากไปเที่ยวคนเดียว ก็แปลว่าไม่อยากมีครอบครัว ก็คือต้องเลิกกันก่อนค่อยไปคนเดียวนะจ๊ะเด้อ อันนี้กรณีของแม่เอมม่านะ เออ ก็เคยถามว่าเคยคุยกันไหม ก็เคยคุยกับคุณสานะว่า เธอถ้าเกิดเธอรู้ไหมถ้าเธอแบบว่าไปขอฉันไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวหรือไปกับเพื่อนเธอหรือไปกับใครเนี่ยฉันไม่ให้ไปนะก็เคยพูดเขาบอกว่าเธอมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันฉันก็โตแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็คุยกันนั่นแหละคุยกันเล่นๆทีเล่นทีจริงเนี่ยเขาบอกอ้าวก็ฉันจะไปเที่ยวคนเดียวแต่ก่อนฉันก็ยังไปได้แม่มาบอกแต่ก่อนเธอไปได้เพราะว่าเธอยังไม่ได้แต่งงานกับฉันยังไม่มีลูกตอนนี้เธอแต่งงานแล้วถ้าเธอจะไปก็ต้องมีฉันไปด้วยทำไมอ่ะเขาก็ถามเราว่าทำไมเอาฉันก็กลัวเธอไปหาผู้หญิงอื่นที่แบบ เต่งตึงกว่าฉันแบบว่าเกิดว่าไปแล้วไปเจอคนที่ใช่กลับมาแล้วเธอมาเลิกกับฉันอะไรประมาณนี้เราก็กลัวใช่ไหมเออเราก็กลัวใช่ไหมแต่ว่ามันเคยมีกรณี คนรู้จักกันนี่แหละจ้ะคนรู้จักกันเขาเคยนะเขาเคยแบบว่า ให้ คุณสาเขาไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวแล้วเขาก็กลับไปอยู่บ้านของเขาเขาก็กลับสมมุติว่าคนนั้นอยู่บึงกาฬเหมือนแม่แอมม่าเนาะอยู่จังหวัดบึงกาฬเหมือนแม่แอมม่าเขาก็คือเขาก็ไปอยู่บึงกาฬนะแต่ไอ้แฟนเขาก็คือไปเที่ยวพัทยาหรือไปเที่ยวหัวหินหมายถึงว่าไปเที่ยวแหล่งที่มันมีพวกฝรั่ง เพราะว่าพวกฝรั่งเขาต้องชอบไปเที่ยวตรงที่มีฝรั่งเพราะว่าเขาตรงที่เป็นพวกนักท่องเที่ยวเยอะเพราะว่าตรงนั้นก็คือคนไทยก็จะพูดภาษาอังกฤษเป็นใช่ไหมเขาอยู่แล้วเขาก็คืออยากเขาถามอยากถามอะไรเขาก็ถามได้อยากคุยแล้วเขาก็คุยได้ไม่ได้ คือถ้าไปอยู่ที่ไม่มี นักท่องเที่ยวเยอะ ก็ไม่เข้าใจนะคนไทยแล้วก็ไม่ค่อยได้เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป.1 ใช่ไหมล่ะก็ไม่ค่อยเก่งภาษาเขาก็ไม่อยากไปเขาก็เลยต้องเลือกไปในที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติเยอะแม่นบ่ล่ะเออนั่นแหละเขาก็ไปนะแล้วก็พอจะกลับมานอร์เวย์เขาก็นัดเจอกันที่สนามบินว่าเออ flight เดียวกันก็มาขึ้น เครื่องบินลำเดียวกันก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ด้วยกันได้ก็และเมียเขาก็ไม่ได้ซอกแซกถามแต่ในกรณีนี้หรือว่าเพื่อนแม่แอมม่าหรือกรณีคนอื่นที่เคยได้ยินมา ถ้าให้คิดในแง่ของแม่เอมม่านะคิดว่าเขาไม่ได้รักกันแล้วอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันผู้หญิงก็อาจจะแบบ มีลูกแล้วก็คืออายุเยอะแล้วสมมุติ40กว่าอาจจะไม่มีเรื่องนี้แล้วอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพันถ้าสมมุติว่าผู้ชายไปเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวและไปเจอผู้หญิงอันนี้ไม่ได้ว่านะเป็นผู้หญิงบาร์หรือผู้หญิงไทยคนใหม่ที่ทำงานแบบปกติแต่ว่าไปเจอกันแล้วปิ๊งกันแล้วแฟนเราก็ไปปิ๊งกับเขาอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยมืออันนี้เคยคุยกันนะพร้อมที่จะปล่อยมือแฟนเขาแล้วก็ให้เขาไปหาคนใหม่แต่พอไปเที่ยวแบบนั้นกลับมาแฟนเขาก็ยังเหมือนเดิมผู้ชายก็คือยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะรับได้ก็คืออยู่กันมาแต่งงานกันมาหลายปีแล้วถ้าเกิดว่าเลิกกันเกิดว่าแฟนเขาไปเที่ยวอย่างนั้นไปเที่ยวในเมืองไทยแล้วไปเจอผู้หญิงคนใหม่กลับมามาขอเลิกเขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะเลิกเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันก็คืออยู่นานแล้วอาจจะแบบเลยคำว่ารักแล้วอาจจะอยู่ด้วยความผูกพันแต่ว่าถ้าผู้ชายไม่สนใจเราหรือว่าแบบมีแฟนคนใหม่เขาบอกว่าเขาพร้อม พร้อมเลิกคำว่าพร้อมเลิกนี่ก็คือ ก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดว่าเซ็นใบหย่าเซ็นใบหย่าแล้วเราก็จะได้สมบัติยังไงหลังสินสมรสหลังแต่งงานมันบอกพี่น้องเขาบอกว่าเขาโอเค แต่ก็มีบางคนก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดว่า คุณสาขอไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียว ต้องถามก่อนว่าไปไหน ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวจุดสุ่มเสี่ยงไหมจุดสุ่มเสี่ยงก็คือจะไปเจอผู้หญิงคนใหม่ที่อ้อๆสวยๆมันวะเออ จะไปเที่ยวบางคนก็บอกว่าถ้าเขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวป่า ปีนป่าหรือว่าไปไหว้พระอะไรที่มันดัง ๆ บ้านเรา หรือว่าไปขึ้นภูเขาปีนภูเขาไปภูทับเบิก ไปดูหมอกทะเล ทะเลหมอกเมืองไทยมันเป็นยังไง บางคนเขาก็บอกว่าเขาให้ไปนะ เพราะเขาบอกว่าไม่ได้ไปตรงสุ่มเสี่ยงที่แบบว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะอะไรเงี้ยแล้วกลัวแบบว่าแฟนเราเปลี่ยนใจแบบว่าสังคมรอบข้างมันเป็นแบบนี้อุ้ยฉันไม่เจออะไรที่สวยงาม เจออยู่แต่บ้านเจออยู่บ้านก็มีแต่อีแก่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนไปเที่ยวที่กลุ่มไม่สุ่มเสี่ยงก็จะปล่อยไป แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่ความคิดนะจ๊ะสำหรับแม่เอมมาว่า ถึงแฟนคุณจะไปจะบอกว่าอุ้ยไปแบบไม่ได้สุ่มเสี่ยงไปที่แบบว่าในปงในป่าอะไร แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่ไปที่ที่เขาอยากไป เขาอาจจะบอกเมียว่าโอ๊ยคอยไปขึ้นภูเขาเด้อพูดเป็นเรื่องภูเขาบ่มีผู้ใดดอกมาแต่งตัวงามบ่มีผู้ใดดอกเอาแบบแอลกอฮอล์ให้คือดื่มแล้วคอยเมาคอยหูมืดตาลายก็ว่าไปมันบ่เออ ไม่ใช่ เพราะว่า แม่มาคิดว่าถ้าเขาไปเที่ยวแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงก็คือคนเราไป holiday เออบางทีเขา search ดูว่าเมืองไทยตรงไหนน่าไปมั่งเขาก็อยากจะไปว่า อย่างสมมติว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว หัวหินภูเก็ต พัทยาหรืออะไรมั่งที่แบบว่าเป็นเมืองที่แบบว่าคนไม่ยอมหลับไหล เขาก็อยากไปดูว่าเออตรงนั้นเมืองไทยเขาไม่นอนจริงๆเลยถ้ากลางวันกลางคืนเขาไม่นอนเขาก็อยากไปเห็นใช่ไหมพอไปเห็นปั๊บก็ว่าอุ้ยรักเมียรักลูกรักครอบครัว แต่ไปแล้วกิเลสตัณหาแล้วสังคมรอบรอบด้านมันเป็นยังไง แสงสีเสียงมันบอกเออนั่นแหละมันก็เป็นไปได้มันก็มีเหมือนกันเคยอ่านว่า ไปเที่ยวแล้วปล่อยให้แฟนไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วเลิกกันอะไรประมาณก็ได้แชทคุยกับผู้หญิงอะไรประมาณ บางคนเขาก็อยู่กับเราจริง แต่เขาแอบแชทกับคนอื่น แล้วก็บอกเมียว่า ฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวนะ ฉันขอไปเที่ยวโนนที่นี่หรือเธอไม่เชื่อใจฉันเหรอฉันก็ไปกับเพื่อนฉันถ้าเธอไม่เชื่อใจอะไรฉันเธอก็ถามเพื่อนฉันดูเพื่อนผู้ชายอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยผู้หญิง เพื่อนกันก็ยังเข้าข้างกันใช่ไหมยิ่งผู้ชายนี่เพื่อนเพื่อนกันก็เข้าข้างกันก็จะโกหกช่วย เพื่อนเขาเขาก็จะโกหกเราช่วยเพื่อนเขาแม่นบอเออนั่นแหละก็คือบางคนเขาก็แอบแชทกับผู้หญิงแล้วแอบไปนัดเจอกันอย่างเงี้ยพอไปนัดเจอกันแล้วถูกชะตากลับมาก็มาหาเรื่องฟ้องหย่าเมียอะไรประมาณนี้ก็มีเยอะแยะแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งว่าโอ๊ยคนเราเนาะถึงเขาจะอยู่กับเราเขาก็แชทกับคนอื่นได้ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันหรือว่าคนเราอยู่ด้วยกันแล้วถ้าเกิดว่ามันอยากจะเลิกหรือว่าเบื่อหน่ายแล้วถึงเขาไม่ได้กลับเมืองไทยหรือไม่ได้ไปเที่ยวประเทศอื่น เวียดนามฟิลิปปินส์อะไร สาวๆเอเชียเนาะ เขาก็เลิกกับเราอยู่ดี เออ อันนั้นแม่เอม่าก็เลยว่า แต่ยังไงแม่เอม่าก็ไม่ให้ไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาแชท สมมุติว่าเขาแอบแชทนะจ๊ะเนาะ แอบแชทที่นี่แล้วเขาไปเจอสาวที่เขาถูกใจแล้วเขาบอกว่า อุ้ยเข็ม ฉันขอเลิกเธอนะ ฉันแชทกับคนนี้นานแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่กับเธอ คือมันหมดความรักแล้ว มันเหลือแต่คำว่าพ่อแม่ พอผูกพันคำว่าพ่อแม่ ฉันขอเลิกกับเธอนะ ในวันนั้นถามว่าเราอยากเลิกไหม เราก็คงไม่อยากเลิกนะพี่น้อง แต่ว่าในเมื่อเขาถามเลิกกับเรา เฮาสิอยู่ได้จั่งใดแม่นบ่พี่น้อง บ้านก็บ้านเขา ชื่อเขาประมาณนี้แหม เราก็ต้องเลิกแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเรายังรักและเราก็อยากแบบยังไม่ให้เขากลับเมืองไทย และเขาก็ยังเชื่อฟังเราว่า เออ เมียฉันไม่ให้กลับเมืองไทยคนเดียวเหรอ แบบอาจจะหึงจะหวงกลัวเราไปเจอผู้หญิงคนใหม่ เออ เขายังเชื่อว่าเราไม่ให้กลับคนเดียว เขาก็ไม่กลับแม่นบ่ เออ ก็ยังอยู่ด้วยกันได้จ้ะ ก็เลยจะมาเว้ามอยให้ฟังนั่นแหละจ้ะว่า บางคนเขานี่ไม่ให้แบบแฟนเขากลับเมืองไทยคนเดียว บางคนก็ให้กลับเพราะว่าคิดว่า ผัวเป็นของตาย และเขาอาจจะคิดอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้นะ บางคนอาจว่า โอ้ย ให้ไปเหอะ เออ เดี๋ยวเขาไปทำอะไรก็ช่างเขา แต่กลับมาเขายังรักเราเหมือนเดิม รักลูกเหมือนเดิมก็ช่าง เออ ปล่อยเขาไป ความสุขบางครั้งเขาก็อยากมีโมเมนต์ไปคนเดียวอะไรประมาณ แต่อันนั้นไม่ใช่แม่เอมม่านะจ๊ะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่แม่เอมม่า ก็คือไม่กล้าปล่อยไปคนเดียวแน่นอน กลัว เพราะอีกอย่างคุณสาแม่เอมม่าเป็นคนที่แบบเกรงใจคน เกรงใจคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเมีย เป็นเมีย เขาจะเกรงใจ เขาจะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธจ้ะ แม่เอมม่าก็เลยกลัวแบบว่า เออ เขาไปแหล่งที่สถานท่องเที่ยว แบบผู้หญิงอาจจะเข้ามาหาอะไรเงี้ย โอ้ย ฉันก็ต้องการพอดี แล้วฉันก็เกรงใจ ฉันปฏิเสธไม่เป็น อ่ะ ฉันให้เธอ เธอให้ฉัน อ่ะ ไปกันประมาณนี้ กลับมาก็มาเลิกกับเอมม่า ทำยังไง แม่เอมม่าทำยังไง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ ก็ย้านคือกันนี่เนาะ ย้านผัวมีเมียใหม่ มีผู้สาวใหม่แหม ถึงเราจะยังสวย ยังสด ถึงจะไม่ซิงก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ยังย้านผัวเราไปมีใหม่ แม่นบ่ โอ้ย แค่นี้เลยนะจ๊ะ มาเว้าเรื่องว่าสิให้ผัวเมือเมืองไทยบ่ หรือบ่ให้เมือ แค่นั้นแหละนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย